คนไทยที่แท้ รู้ดีในหัวใจ เรื่องราวอันมากมายที่ทรงได้ทำเหนื่อยแบกภาระ ผู้คนบนแผ่นดิน ได้มีและได้กินมีความหวัง งดงาม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป มอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าโรยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ราชาแห่งไหน ที่มีในนิทาน ที่เด็กๆเคยอ่านอยู่สุขสันต์สวยงาม ราชาแห่งนี้ท่านทรงงานและงานหลายสิบปีพ้นผ่านยังทรงสร้างธรรม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป มอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าโรยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ชาติไทย
ข้าพระพุทธเจ้า นางพิมลรักษ์รุ่งเรืองยศยิ่ง จะขอ รับใช้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นข้าราชการที่ดีตามรอยพระยุคลบาท จะนำหลักทศพิธราชธรรม มาใช้ในการบริหารในการ ปกครอง ในการบริหารองค์กรให้ประชาชนอยู่ดีกินดีมีความสุข ขอพระองค์จงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
ข้าพเจ้า นางเพชรตะวันสมบัติ ข้าพเจ้าในฐานะของประชาชนตัวเล็กๆคนหนึ่งและข้าราชการ ในหน่วยงาน ซึ่งไม่ยิ่งใหญ่นัก แต่จิตใจของข้าพเจ้า มีสิ่งที่เทิดทูนอยู่เหนือ จิตใจความรู้สึกก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สถาบันพระมหากษัตริย์ ข้าพเจ้าขอปฏิญาณตนว่าจะปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้รับใช้ประชาชนให้ดีที่สุดและประพฤติปฏิบัติตนเป็นที่เป็นตัวอย่างที่ดีแก่เยาวชนรุ่นหลังสืบต่อไป
ข้าพระพุทธเจ้า นางสาววรรณาภาคลำเจียก ข้าพเจ้าเติบโตเป็นข้าราชการตั้งแต่อายุเพียง ยี่สิบสอง ข้าพเจ้ามีความภูมิใจที่ได้เป็นข้าราชการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ข้าพเจ้าจะประพฤติตนปฏิบัติดี แล้วก็ไม่ฉ้อราษฎร์บังหลวงในการดำเนินชีวิตและนำในการทำงานของข้าพเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวศิรานี เง่านิล ข้าพระพุทธเจ้าขอสัญญาว่าจะปฏิบัติตนและดำเนินชีวิตตามรอยพ่อหลวง และข้าพระพุทธเจ้าขอให้พระองค์ ขอให้พระองค์มีอายุมั่นขวัญยืน สาธุ
ข้าพระพุทธเจ้า ผู้ช่วยเพชรพันพรมดำรงตำแหน่งผู้ช่วยอยู่บ้านภูคำเบ้า ขอดำรงขอสัตย์ปฏิญาณตนจะทำทุกสิ่งทุกอย่างในหมู่บ้านให้เจริญรุ่งเรืองทุกสิ่งทุกอย่าง
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวิทยวัฒน์บำรุง เรียนอยู่ประถมศึกษาปีที่สี่ เรียนอยู่โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์เก่าขาความรักของนายหลวงที่ผมจะบอก อยากให้ท่านเข้มแข็งกับแข็งแรง
ข้าพเจ้าเด็กหญิงสุพิศราบำรุง เป็นนักเรียนโรงเรียนบ้านโนนสวรรค์เก่าค่ะ ข้าพเจ้าจะมากล่าวถึงความรักนายหลวงค่ะ ข้าพเจ้าจะเดินตามรอยนายหลวงทำตา มนายหลวง
ข้าพเจ้าชื่อเด็กหญิงกนกวรรณ กนุมา ข้าพเจ้าอยากบอกนายหลวงว่า ข้าพเจ้าจะเดินเดินตามเท้านายหลวง ขอให้นายหลวงทรงพระเจริญค่ะ
หญิงอภิสรา รัตนพลแสน ข้าพ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนบ้านภูคำเบ้า ข้าพเจ้าจะมาบอกรักนายหลวงค่ะ ขอให้นายหลวงอยู่ดีมีแรง อย่าเจ็บไข้ได้ป่วยค่ะ ข้าพเจ้าชื่อ เด็กหญิงดารินศรีวงศา โรงเรียนบ้านภูคำเบ้า จะมาบอกรักนายหลวงค่ะ ขอให้นายหลวงทรงพระเจริญ ข้าพเจ้าชื่อเด็กหญิงยาตาวีดวงชาคำ โรงเรียนบ้านภูคำเบ้า ข้าพเจ้าจะมาบอกรักนายหลวง ขอให้นายหลวงมีสุขภาพแข็งแรง
ข้าพเจ้าชื่อ เด็กหญิงอิสรา เอี่ยมจินดา จะมาอวยพรให้นายหลวง ขอให้นายหลวงเข้มแข็ง และอยู่เป็นขวัญกำลังใจให้คนไทยตลอด
ชื่อเด็กชายจิรวัฒน์ นานนกอก ข้าพเจ้าเรียนอยู่ชั้นประถมปีที่ห้าโรงเรียนบ้านภูคำเบ้า วันนี้จะมาบอกรักนายหลวง ขอให้นายหลวงทรงพระเจริญ อายุยืนนาน ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อ ข้าพเจ้าชื่อเด็กชายเดชดนัยแสงคำ เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก จะมาบอกรักนายหลวงครับ ขอให้นายหลวงอายุยืนนาน และแข็งแรง ผมจะรักชาติครับ
ข้าพเจ้าชื่อเด็กชายธเนศพลชาวเหนือ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์เก่าคา วันนี้ข้าพเจ้าจะมา กล่าวคำรัก ให้พระเจ้าอยู่หัว ข้าพเจ้าจะทำตามรอยของนายหลวงและ และศรัทธาตลอดไปครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายแสงทอง สมปาง วันวันนี้จะมาบอกคำอวยพรในหลวงครับ ขอให้นายหลวงหายป่วยไวๆ แล้วก็อายุยืนยาวครับ
ข้าพเจ้าชื่อเด็กหญิงศิดาพร นาจำทอง อยู่โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์เกาคา เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้ข้าพเจ้าจะมาบอกรักในหลวงค่ะ ขอให้ในขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ และข้าพเจ้าจะขอเดินตามรอยเท้าพระองค์ค่ะ
ข้าพเจ้าชื่อเด็กชายวสันต์บุญมี เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนบ้านโนนจิก วันนี้ข้าพเจ้าจะมาบอกรักนายหลวงครับ ผมขอสัญญาว่าผมจะเดินตามรอยเท้าของพ่อหลวง และจะศรัทธาตลอดไป ผมขอให้พระองค์ทรงพระเจริญครับ
ข้าพเจ้าเด็กหญิงชลิตาบุญใหญ่ เรียนอยู่โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์เก่าค่ะ สิ่งที่ข้าพเจ้าจะบอกกับนายหลวงคือ ข้าพเจ้าจะเดินตามรอยเท้าของนายหลวง และจะเป็นเด็กดีของในหลวงตลอดไปค่ะ
หากถึงวันที่พระองค์ไม่อยู่ พวกเราก็จะช่วยกันดูแลพื้นแผ่นดินนี้แทนพระองค์ท่าน จะไม่ทำอะไร ที่เป็นการทำร้ายต่อสังคมต่อประเทศชาติ จะไม่ให้พระองค์ผิดหวัง จะทำตัวให้สมกับเป็นลูกพระองค์ทั้งแผ่นดินนี้นะ เราจะจุดเทียนถวายพระพร พร้อมทั้งร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนนสิกการ นพพระภูมิบาทบุญญาดิเรก เอกบรมจักรินทสยามิน พระยศยิ่งยง เอกศิลาเพราะพระบริบาล ผลตาคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขสารขอบันดาลพระประสงค์ใด จงสถิต ดัง วังวรหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชัยโย ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ